ฮะ
เป็นเรือก่อนเหรอ
เป็นเลือดเอ่อ
เออจัดบ่ได้
คนละจัดคนละจัดคนละจัด
คนละจัด โอ้เป็นเลือดจึงได้หากันอันบ่ว่าเอาละบ่ได้ว่ะ
เอาอียูสเดนมันนะ
อ๋อเมียนเอาแล้ววะเนี่ย
มันจะเตือนแล้ว
โอ้
โอ้
ย
แม่ก็มีมูลแน่นี่แน่
ฮัลโหลสวัสดียินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Touhero ชาแนลเนาะช่วงนี้แมันบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดแต่ว่าสิทยอยลงเด้อทุกคนถ่ายมันหลายอยู่เนาะ
มามามา
อ่ามื้อนี้แม่นเฮามาวันเกิดของอ่าโสภนัวเนาะโสภณา
สวัสดีเนาะสวัสดีทุกคนเนาะเอากำลังมาสาไฟให้แล้วนี่
เนี่ยพี่กอมก็อยู่ว่าเนาะอ่า อ่าเอ้
เอา
บริษัทคลิปเนาะช่วงนี้เขาค่าดินไพ่เนาะก็ไปตูก็เลยบริษัท
า เอ่ อสันกันมาว่าเว้าเนี่ยบ่เลยโอ้เว้าเรื่องการพนัน
เขากับบ่มีเวลาเนาะ
เอา
เว้าเรื่องการพนันบ่ล้มน้ำเด้อพวกเฮานี่บ่ได้ปลอดการพนันบ่ได้การพนันเนาะเออสเต็ปแตกว่ะ
อ๋อโอเค โอ้ผู้ใดอัน บอกเกาหลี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 
เออเกาหลีใส่อีก
เฮ้ยเกาหลี
โอ้เกาหลีก็มาเนาะเย
เออตามผมใหม่ทายไปแน่มากับพ่อไอ้
้ โอ
เอาเบิ่งเลย้
อาริกาโต
โอ้เย่
อะไรญี่ปุ่น ญี่ปุ่นแล้ว
ญี่
ก็มา
ปุ่น
เอาเกาหลีไปเฮียนญี่ปุ่นมึงให้กูเว่าอังกฤษว่ะ
โอ้ใครเนี่ยโอ้ยไปรอดอีกเนาะบ่เคยมาผิดเวร
สวัสดีครับผม
เอา
เออคนไทยครับ
ไปมา
เอาคือเบาคืออีสาน
เอาก็เกาหลีมาอีสาน โอ้
โอ้ย
ยแบบอันนี้
ไปเรื่อย
เออ
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยไหลไปเรื่อย โอ้ทุกคนวันนี้มันเกิดสมงานเนอะแต่เมื่อคืนนี่ก็จัดกันปะ
ฮะ
ก็เห็นถ่ายรูปลงเมื่อคืนก็จัดปะ
จัดแต่ว่าเป็นเลือด
เอ๊ะ
พอมิดเลยเนาะฮะ
ก่อนแหละ เป็นเลือดก่อนเหรอ
เป็นเลือดเอ่อ
เออจัดบ่ได้
คนละจัดคนละจัดคนละจัด
คนละจัด โอ้เป็นเลือดจึงได้หากันอันบ่ว่าเอาละบ่ได้ว่ะ
เอาอียูสเดนมันนะ
อ๋อเมียนเอาแล้ววะเนี่ย
มันจะเตือนแล้ว
โอ้
โอ้
ย
แม่ก็มีมูลแน่นี่แน่
แน่นอนแน่นอน
เอาสิปฏิเสธก็บ่ได้
อ่า
เยี่ยม
มีมาจัดแล้ว
มีมูลมีมูลตอนนี้มีมูล
เออลูกกันเริ่มอันนั้นเลยเด้เริ่ม
ลูกใหญ่เลยเด้ห้าหกเดือนเลยเด้
ง่ายเลยเด้ ห้าหกเดือนแล้วได้แล้วสนะ
ห้าหกเดือนเลย
นาดาวไปจัดป่ะ
โอ้ เอา
นาดาวไปจัดป่ะ
นั่นเนี่ย
เราเด้
เราเด้
อ๋อ
กินคนเดียว โอ้อกหักปะวะสภาพเด้อทุกคน
อกหักอกหัก
อกหักกับไผ
เอา
ก็นี่หว่า
เอา
อ๋อพี่พี่ไอ้พี่นะโอ
เออ
เอาเอาอย่าเด้อตรงนี้ตัดออกเด้อ
้ นั่นอย่าง บอกับไอ้กับไอ้เอ๋อนัดดาวอกหักทุกคน
อยากเห็นอยากจะเห็นไปโอ้
โอ้ยเขียวไทยเขียว
โอ้
ไม่เมื่อกี้ตุ๊กตาโทรมา
อ่าลูกค้าจ้าลูกค้าลูกค้า
คือว่าตุ๊กตาเบบีสนะ
ลูกค้าอย่าลดน้ำหนักเนาะเอ่อตู้เฮ็ดอ่าอย่าลดน้ำหนักเด้อทุกคนผู้ใดอยากลดน้ำหนักติดต่อได้เนาะอ่าเป็นสินค้าที่ว่าได้คุณภาพและก็ของดีจากประเทศเยอรมันนะทุกคน
โฆษณาเขาไว้เนาะ
มาพอดีบังเอิญเอากินไหมมา
จะเบิ่งโทนี่ไหม
เอาจอกเด้
แต่ก่อนนี่
ปกติกินแต่เบียร์ลาวนะทุก
จอกจอก
เดี๋ยวนี้
คน
เดี๋ยวนี้สองร้อย
อ่าแต่มื้อนี้มัน
ปกติกินแต่เบียร์ลาว
เห็นบ่
อะไรโอ้
แพงนะ
อ๋อ
เอเอ
เอ
ยังจะนาทีนี่
กินไม่ใช่เหล้า
ดู
เออห้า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 
ปกติกินแต่เบียร์ลาวเด้อ
ยังห้านาทีว่ะอันแฟน
อืม
ทุกคน
มึงห้องมาถามอยู่ว่าเออแล้วยังโดนบ่เดี๋ยวนี้นะมึงให้เขาไปยืนหนีเฟรมตลอดแล้วมันยุงกัดหันมึงอันนั้น
เออ เอา เห่าเนาะเสื้อปะวะ
มึงยังไปซื้อเอายาซีดอันยุงอันอันยูซีเว่นถึงมาซีดใส่ขามึงน่ะคันยุงกัดน่ะ
อืม
เจ้าเจ้าเจ้า
เอาเอา
เอามา
เอาเอาเอาตามตามตาม
เมื่อแท้วะ อ้าวทุกคนมีความสิเมื่อจังไดบ่ได้บ่ได้
เอาแท้ละเนาะ อย่าลืมนะทุกคนฝากซื้อยากาแฟอันของไอ้เจียในกำลังเห็นมาใหม่
เออกาแฟเอาสิเมื่อแท้วะ
มีแต่อันนั้นอันไม่เซียวเอ้ย
โดยสิเมื่อยเนาะอัน
เอ่อ
ไปซื้อยาซีดยุงอัน
ส่วนนี้นอนไว้แม่นละนอนไว้
โดน
ไปถ่าดีกว่าสิท่า
เอา
โดยเพราะว่าค่าเวียก
เออซีดค่ะ
บ่บ่เกี่ยมติ
ฮะ
เกี่ยมงานแต่งติ
ปกติบ่มีเวลามานั่งนี่สิเนี่ย
บ่
ค่าบ่ไหว
เรียกร้ายไปทางหัวหน้าโอ้โห
โอ้ค่าขับแท็กซี่
เฮ็ดหยัง
เปลี่ยนใหม่ดิแต่ก่อนขับบุญเป็นหน้าเปลี่ยนอัพอัพอัพเลเวล
เออ
เอาแล้ว
ขับแท็กซี่เนาะ
โอ้
แต่ว่าเศร้าแหละเมื่อวานเนี่ย
ทุกคน บิ๊กป้อมนี่เก่งเนาะได้ทุกอย่าง
ไอ้ตัวไอ้ตัว มาแล้วนี่
ล่าล่าสุดเดี๋ยวโอ้
เออ
ทุกคนนี่
ช้ำๆเลย
อ๋อ
เมีย
เออบาร์บีคิวบาร์บีคิวอย่างไก่วะ
บะหมี่คิวหมู
หมู
หมอหมอ
อ้าวของของแก้มเนาะทุกคนเนาะของวันนี้เนาะ
โอเค มามาครับผมกินเคยกินเอง
อะชิมดูกล้าปะ
เบียร์อยู่นี่
เอาเดี๋ยวไอ้จงไม่ให้เด้อ เดี๋ยวถ้าไอ้ตู้ไทยคลิปคันยุงมันกัดมึงจะไปยืนโง่ยุงมันกัดหลาย
เออได้กับแฟนบิ๊กป้อมเนาะทุกคน โอ้
ไปซื้อใส่แนวซีดหันมา
อยู่แถวนี้
อืมเจ้าของวันเกิดป้อนก็แซ่บสุดแหละ
เออ
อยู่ไหน
โอ้ว่าเจ้าของ เจ้าของมันเกิดก็ได้ป้อนตั้งแต่ตอนนี้แหละตั้งแต่ตอนไทยคลิปไปแล้วจังหน่อยมากับ มึงไปซื้อยาซีดอะนะ มาซีดห้านะไปยืนอยู่เกายวดมึงก็เคี่ยวทายไว้เด้อเออ
บ่ บ่ต้องห่วง
เดี๋ยวมันมันวางแล้วมันวางแล้ว
ทุกคน บ่ต้องห่วงว่ามีเสียงอย่างเข้ามาเดี๋ยวพ่อเขาจะซ้อมละคร
เออ
เราอ่อนมักดังเอากลับกันวะ
กันเด้อ
เอากลับพร้อมกันเลยวะ
แม่อะไรอยู่เฮือนเดียวกัน
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเอาสันกินเบียร์
เจอกันเจอกัน
ระวังเด้อแท็กซี่ช่วงนี้น่ะ
แท็กซี่เขียวอีกวะ
มันลื้อเราไปแล้ว
แท็กซี่เขียวแท็กซี่เขียว
บอเอาเราน้อยไปติดกระเป๋า
ใช่ปะ มันไปเฮ็ดมันไปเอื้อม
เฮ็ดเองมักเอง
ตัวมันน่ะ
โสภณาโอ้ระดับโสภณานี่หายห่วงนะทุกคน
สุพนาเฮ็ดเองเลย
เฮ็ดเองมักเอง
กิหลีแซ่บ
จะดูอย่างได้กับปุ่นย่างอยู่แล้วฮะ
เออข้าวปุ้นกินฮะ
ย่างได้กับปุ่นน้ำแกงเว้ยล่ะ
ซีซีมเบิดแหละอ๋อทุกคนเห็นปะอืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
เอาไม่อย่างแบบนี้ แมวน่ะตัวตุ้ยตุ้ยเนาะ
ลงเหยียบแมวที่
อร่อยจุงบุ้ย
อันนั้น
อันนั้นย่างเข้าไปเมื่อกี้มันมักนอนอยู่ข้างหน้า
เมียน
มันเห็นหนังเลย
เมียนอ้ออย่างไรแฮะ
เป็นมันน่ะก็เลยแบบกดใจหายแต่ก่อนน่ะเพิ่นเคยอยู่เพื่อน
เป็นจังไดสัมภาษณ์แม่ลูกอ่อนบอบอบอที่สัมภาษณ์ความรู้สึกตอนโสดกับตอนนี้ที่เป็นแม่ลูกอ่อนรู้สึกเป็นจังได
เออ
เอา
คำถามคืนบัดนี้
ฮะ
มา มึงยางไหมไอ้ไอ้ตูสัมภาษณ์มึงหนึ่งดู
โอ้ยบักฮามึงเฮ้ยบักนี้ถ่ายคลิปชอบลงยูทูบนี่อ่าไอ้ายวะไอ้เอายังโสดอยู่เด้ไอ้ยังโสดอยู่เด้
โอ้ย กูเจ็บเด้ยืนอยู่หันนะยุงกัดกับเจ็บพอแล้วแล้วยังได้ฟังคำนี้อีก
ยังโสดเลย มีคนเมาทุกคนมีคนเมาคน กินตั้งแต่พุ่นน่ะมาแต่สวยตั้งสิบสองโมงกินจนหน้าดำเออหน้ากำกินจนหน้ากำแต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วเริ่มเริ่มแจ้งแล้ว
เข้ามาละเม
หยอกหยอกหยอกหากันมาน้ำกันนี่แหละทุกคน โดยเจอกันเด้
โอ้ยโชคดี
อเจอกันเด้อ บิ๊กปอม
ได้กลับกันเด้อเพราะว่ามื้ออื่นโอ้มีงาน
เจอกันเจอกัน
ขับแท็กซี่ต่อ
เออ
มีคอนเสิร์ต
อืมอ๋อช่วงนี้บิ๊กปอมรับงานรับจ็อบพิเศษแล้วทุกคนเนาะ
ปกติมันเธอมันบ่ค่อย มันบ่ค่อยให้บดินกับคนมาไดนะ
อืมอร่อยกินไหม
น้องกินแล้ว
มา
มันมักถ้าคนหลายๆมันจะจะบดีนะ
แซ่บเด้อทุกคนไอ้น้องเฮาไว้ซ้ำนี้เนาะทางในกับซิมีอันไอ้น้องเฮาทางในก็มีเนาะทุกคน
ไปเที่ยวเลยไปเที่ยวเลย
เป่าลูก
ไปเทสถานใช่ไหม
วันนี้เขาก็
เอาตัวใหม่
อ้าวคนรอทรงผมใหม่
สวัสดี
โอ้รอเลยเว้ยทรงผมเนี่ย
โอ้ย
บอกคืออะไรคืออะไร
มันกำลังบวชซิกมาผมกำลัง
เฮ้ย
แม่นไปบวชไหม
สบะ
โอ้แม่น
อ่า
อ้าว
ตั้งตัดตั้งตัดน้องตั้งตัด
แต่ว่า
อืมจริงจัง
แต่ว่าก็ไปเจอเขาไปจังหัน
ตั้งตัดหากันละ
มาตัวมาตัวอยู่เวียงวะ
น้องมาอยู่เวียงเหรอ
สบะ
เขาไปจังหันคนอื่น
เอาอยู่ อยู่อยู่ใส่
อยู่อันห้องแถวดงนาโซก
ฮะ
ดงนาโซก
น้องโซ่เอาแถวบ้านไอ้
นะใกล้ๆใกล้ๆเขาสตู
อยู่อยู่แถวไหน
ไกลเลยแถวเดียวกันตัวเลย
อยู่ใกล้ไฟแดงอะเหรอ
มาโอ
แถว้ไฟแดงแถวไฟแดงเลย
ใกล้ ใกล้ๆบ้านไอ้เลยสนะ
เลย
ใกล้สตู
อยู่น้ำอันนั้นเหรอ
หึ
น้ำไผ่
อยู่กูด
เดี๋ยวอยู่นาเซี่ยวพี่
น้ำกูดเหรอเอากูดก็อยู่นี่
กูดเพิ่นมาไทยแต่ว่าน้องมาอยู่ก่อน
โอ้
อ่าแต่ว่าแต่ว่าสิตั้งใจมามามาอยู่พี่เลยเต้
ลงลงลง ลงสตู
แม่นมา
เดี๋ยวกันสตูตัว
ไกด์ทีมงาน มันจะมีไอเดียเฮ็ดเพลง
นาเซี่ยวของบ้าน
แม่นแล้วแม่นแล้วต้องได้ปรึกษาต้องได้ร่วมกัน
ก็นาเซี่ยว
โอ้แน่นอนขนาด
แต่ว่าเน็ตซ้าแห้งอะไรอยู่นะ
เออสอดเอาไป
ฮะ
เน็ตซ้าแห้งบ่ต้องอยู่
อ่า
เฮ็ดหยังยากขนาด
เออ แถวนั้นเน็ตเน็ตบ่ได้
สอดสอดทางนั้น
จักสิใช้จั่งใดบัดนี้
แถวไฟแดงมัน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 ใช้ได้แต่หลักสอง
หลักสอง
เออ
แสดงว่าต้องไปเปิดหลักสองไว้
แม่นอยู่หั่นอยู่หั่นเวลาไปจอดไฟแดงอยู่หั่นมันก็ใช้บ่ได้คือกัน
ความหมายความหมายตู้บอกนี่นะเปลี่ยนเบอร์ใหม่
บ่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 อันนั้นใช้แต่เน็ต
แมนดีเซ็ตเครื่องออกเบิดเลย
รีเซ็ตใหม่เขาว่า
ใช้แต่เน็ตได้ก็ได้
ยังก็ลบออกเบิดเออ
ไอ้ตู้บอกนี่นะ
ใช้แต่เน็ตก็ได้
ยังติดต่อบ่ได้
แมนปูเนี้ยเข้าลบออกเบิดแต่บ่มี
นี่เห็นบ่
โอ้ เขาเจ้าพากันขึ้นไปแล้วยังเหลือแต่หนุ่มแจ็คกับอ่าหนุ่มเสื้อเนาะแข่งขันกันอยู่ แข่งขันเกมอะ
โอ๊ตเอามันใกล้สีแล้วแล้วเซเว่นอยู่ใกล้ๆก็ไปย่างซี่กันแนวซีดหันมา
เออ ทุกคนอันเมียนมาบอกเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามีคนเมาแล้วเขาจะคนเมาอั่นอยู่แล้วอยู่ซื่อๆเขาต้องควรเฮ็ดจั่งใดหรือว่ามอมมอมเหล้าต่อเลยบ่ให้เราน็อกเลย หรือว่าเราต้องอั่นให้เราพักผ่อนกินกินก่อนแล้วให้เราส่วงก่อนแล้วจั่งให้เรากินใหม่
ทุกคนเม่นมาบอกเลยคนมีแฟนแล้วบ่อยากเปิดโตเขาเฮ็ดจังไหนมันเปิด
บอกเลยนะ มาคนเดียวจ้าไทยทอดสดออกปะเนี่ยบ้าคันมีแฟน มาเนาะโอ้ตาย
โอ้ยกูเจ็บแทนมึงได้ล่ะเอ้ย
เออมัน
แน่นอนหลายคำเอานี่
อ่า สุดหนาคนคนร้อยเนาะคนมั่นใจ
เออ
บอกไปเลยเลยเจียจะได้
เอ อทุกคน
ตัวแรกมาว่านำไปหาไอ้เจียจะไหน
เออนี่
เออนำไปหาไอ้ตัวจะไหน
ทีมงานเรา
แม้แต่เฝ้า
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งข้าวปุ้นก่อนเนาะตอนนี้สิกินข้าวปุ้นตอนนี้แล้วทุกคน ตอนนี้มันฝีมือ
คนคนยังอยู่หันกินด้วย
ฝีมือทั้ง ทั้งโสภณาเฮ็ดได้ทุกคน
คนยังไม่ได้ไหน
ฝีมือระดับแบบเทพอ๋อน้ำข้าวปุ้น
ตกลิ้นเนาะมึงก็ว่าเออเว้าตลกซื้อมึงไปคิดอย่างไร
อ่าทุกคน น้ำข้าวปุ้นเนาะอ่าดีโด
โอ้เว้าหยอกกัน จะลืม ไปวันนี้
อ่าเห็นว่าน้ำข้าวปุ้นบ่
บ่แล้วจะเทื่อเลย นั่งตักนั่งกินอยู่
เออ โอ้ตอนบักหลายคนนี้ทุกคน
อ๋อตอนตักกินแล้วก็นอนข้างๆเหมือน
อ่า
เอาเอาเอาเออ
หอมกุ้ยๆใส่กะทิหลายเนาะใส่นั่นหลายแซ่บแซ่บแน่นอน ยังบ่ได้กินยังว่าแซ่บเลยแน่นอนหลายแน่นอนหลายมื้อนี้จัดเต็มจัดเต็มนะ
อี อีเอาเอา
เอามากินอันนี้ต่อ
เอาเอายุ่งไร
เอานี้กันต่อบ้ามันบ่นี่บ่ได้ติตัวนี้
อ๋อ โอ้บ่กินหอมบัวแล้วเคลียร์ทิ่มใส่จานมันก็ไปทิ่มใส่บอนอื่นติเออก็กินใครแน่
บ่ฮู้ก็เว้าไป อืมแซ่บเลยซอสลองเฮ็ดเองว่ะ
แม่น
ทุกคน
สมเอาบอกสูตรนำก็ได้พริกไทย
ฟิล อ่า
เอ่อซอสหมักเลนซอสบักเขือเอ้ยซอสบัก
เพชร
ซอสเผ็ดซอสบักเลน
อ่า
เนย
บ่ได้ใส่เนย
เฮ้ย
และที่ขาดบ่ได้ต้องมีน้ำปลาแดก
โซฟานัวเนาะใส่
อ้าว
บ่แต่ แต่เอาตั้งไว้ข้างๆเนาะยังบ่ได้ใส่เทื่อเออ
เออตั้งไว้ตรงกลาง บ่ได้ใส่
ขนาดบ่ใส่ยังแซ่บเลย
คนบางใส่บาร์บีคิวถ้าบาร์บีคิวก็ได้คือกันได้อย่างท่าประแดก
เออ เอาขนาดว่าเอาตั้งไว้ยังแซ่บเด้
เอ่อเข้าใจแห้งแสบกว่าเก่าอีก
เออ
มีขายนะทุกตอนนี้นะทุกคนใน อ่าเว็บเราสบาย กดไปสั่งซื้ออะไรแล้ว ติ้ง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 
มีสบอก อ่า ทุกคน กินอะไรได้นี่เรียบร้อยแล้ว
โอ้ ตาลอยนะทุกคนเนาะตอนนี้เนาะ
เอาได้ยินข่าวว่าจะไปอเมริกา
แม่นละ
ทุกคนสพนังโดน
เดือนหน้าเนาะทุกคนวันที่เอ่อน่าจะวันที่หกที่เจ็ดนี่แหละเดินทางไปบินอเมริกาแต่เบิ่ง
อืม
มันทุกคนหยัง
เนาะว่า อ่าไปฮอดพุ่นแล้วก็สิบินใครบินกลับมาบ่หรือจังใด
เว้าสองเว้าซื่ออะไรมีสิบคน follow ซื่อ
เอ้า
แต่วีซ่าได้แล้วเนาะทุกคน
เออได้มีข่าวนั่นวะ
บ่แต่ว่ามันจำจำกัดเฉพาะวีซ่าซื่อ
อื
วีซ่าเราบ่มีปัญหาหยังเฉพาะวีซ่าแบบนักเรียนบ่หรือว่านักท่องเที่ยวนั่นนี่ตัวนี้ตัวนี้บ่ได้
ม อ่า บ่ได้มั้ อ๋อ
ยากตัวนี้ยาก
อ๋อ
ได้ก็ยาก แต่คันเป็นแบบเอ่อเรามีข้อมูลหรือว่าอันนั้นเป็นเฉพาะ เฉพาะวีวีซ่ามันจะจะบ่ให้ไปเฉพาะวีซ่าบางอัน
อืม
บางอันก็ไปได้
อ๋อ โอ้แต่ว่าเฮานี่เรียบร้อยหมดแล้วเนาะผ่านหมดละ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ทุกอย่าง
วีซ่าออกแล้วบ่ต้องเป็นห่วงมีแต่ท่ามื้อเดินทางตอนนี้
แต่เออไป ไปเทื่อนี้ไปรัฐใด
ตอนนี้น่าจะไป LA ก่อนไป
ๆเออเออ
แคลิฟอร์เนียหั้นก่อน แล้วก็จั่งค่อยๆ
อืม
ซาคราเมนโตนี่ก็ยังอยู่ในแคลิฟอร์เนียอยู่
อืมอืม
ไป
จะตั้งเมืองเนาะ
มินนิโซตามินนิโซตา
มิ
อาจจะ
มินนิโซตานำ
ปลาแดกเด้ปลาแดกเด้วางขายอยู่ไสเนี่ยอยู่อเมริกา
ปลาแดกก็อยู่ในเว็บลาวสะพายเนาะ สามารถไปกดสั่งซื้อได้
เว็บลาวสะพาย
อยู่ลาวเด้อยู่ลาว
แม่น
อืม
เด้
อยู่ลาวมีร้านอ่า อ่าร้าน Pacific Blue เนาะเซาเฮ็ดไปแล้วร้าน Pacific Blue
อืมเรียบร้อยละเจ้าของเจ้าของมีแต่ไปลิ้นเนาะโอ้ได้บ่ค่อยอยู่ห้านปานใด
อืม อืม
ร้านหอนางรมเนาะ
เออ
ก็บ่มีคือกันขนาดนั้น
อืม
ร้านงัวปิ่นนั่นน่ะเออบ่มีคือกันนี่
มีอยู่ไสบัด
เดินห้องค่า
อ่า
มีอันนั้นลักเอาไปอะนะ
บ่แม่น
เออ
ลักเสียงเอาอะนะ
อยู่เดินเตะบานเนาะเตะบานแล้วจับอันกินปลาแดกแล้วก็แข็งแห้งเนาะกินแทนนั้น
แมน มีเฉพาะ เฉพาะ เมนูอาหารนี่แหละ สั่งพวกตำส้มหรือว่าย่ำย่ำหยังก็สิได้กินโซบะนัวในหันเนาะเฉพาะในลาวนี่ทีเดียวเลยเนาะ
เออ อืม อ่า
เดินห้องค่ะ
โอเคทุกคน
โปไปเตะบ้านก็ไปเงียวก็ไปซิมอาหารหยังก็ได้เนาะมันจะมีเดินของน้ำห้องน้ำสะอาดเดินห้องค่ะ
เออ
แมน
นะ
เพราะว่าไอ้ตู้นี่มักไปตลอด
เอาเตะบานหั่นเด้
บ่ดินไฟ
เอา
นี่ก็ไป
เดี๋ยวข่อย
โอ้ยโอ้แม่นะทุกคนเนาะนี่มันหยอกกันมุกมุกเนาะโอ้ตายแล้วมันเราว่าไปเลย
เอาลงไหมลงไหมลงไหม
อะไรว่าสเต็ปมาเลยนะ
เดี๋ยวกดก่อนครับหนึ่ง
เออ
คนคนคนเหรอคนเหรอ
โอ้อาจจะต้องเป็น Bigyai เออเป็น Bigyai ละมันเล่นกินเองก็กำลังฟิตงามๆโอ้ทุกคนเอาเป็นว่าฝากติดตามช่อง Tou Hero เด้อทุกคนจะทยอยลงคลิปไปเรื่อยๆเนาะต่อไปแล้วว่าจะพยายามลงแบบเป็นประจำเนาะอาจจะไม่ได้ลงทุกมื้อแต่ว่า
แมน
ก็สิมาตลอดนะทุกคนเนาะแล้วก็ฝาก
จะลงเราจะลงไว้เพื่อให้เลนให้หลอนเบิ่งเนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เลนร้านยังให้เบิ่งลูกแล้วบ่มีแล้ว เพราะว่าอายุมันเริ่มอะไรนะ
เอา โอ้เสี่ยวจะคน
เออคิง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้
มาเนี่ย
ได้ได้รูปเพื่อคิงงูปั๊บเลยนะ
ลงให้
โอ้เขียงหมู
เออ
หมู่เบิ่ง
กันดิเอาเอามูกันดิ
ซะเนี่ยเอาห้องเซียวแม่เออขิงหมู
เออคิงขนาด โอ้เป็นเลยขนาด
เออเอาเสี่ยวก็เสี่ยวเฮ็ดจะได้ซั่นเนาะ
นะ โอ
มึงแม่นเชี่ยวเชี่ยวมึงเอาเองเด้อสิมา
้ ตาย
เออ
ตายแล้วตายแล้ว
อ่าบ่หยังเพี้ยนก็เพี้ยนเนาะ
อืม
ได้ใจเนาะ
เพี้ยนต้องได้บักเพี้ยนมาด้วยนี่
โอ้เอาหยอกเนาะทุกคนเนาะขอบใจทุกคนที่เขาเบิ่งอ่าอ่าช่องฮีโร่สองเนาะ
บักเพี้ยนมาแล้วจากนั้น
Tou Hero Tou Hero
ตัวฮีโร่พุทธศิลป์เนาะ
อ่า
อย่าลืมก็โอนเงินเขาไปส่องอ่า โมเมนต์
โอ้มันอย่างน้อยเลย
เออขอบใจทุกคนเนาะอย่าลืม
เออ จ้ะ
กดติดตามไว้เดี๋ยวก็มีคลิปอัปเดตตลอดเราไปไซมาไซเป็นไลฟ์สไตล์ชีวิตในการใช้ชีวิตบอไปเที่ยวหาผู้เสียผู้สาวแล้วก็จะถ่าย
เอาเดี๋ยว
อ้าว
ตอนนั้นถ่ายไปเบิ้งหรือว่าให้เกียร์เบิ้งส่งให้เกียร์เบิ้ง
อ่าโอเค
เอ่อ
เป็นสาระเหลือเกิน เอาทุกคนขอบใจที่ติดตามขอบใจทุกคนที่กดไลค์กด subscribe เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า EP หน้าเนาะว่าไปไซแน่มีเหตุการณ์แบบใดแน่เนาะสำหรับมื้อนี้แมันถ้าเอาแบบพอหอมปากหอมคอเนาะเพราะว่าเจ้าของวันเกิดเพิ่นนี่แบบเบิ่งลูกหลายเนาะก็สิเป็นแบบ
เบื่อเบื่อ
เออเบื่อๆแน่แบบกินกินอ่าดื่มแน่น้อยนึงอยู่อย่างประมาณนี้ทุกคนเนาะแต่ว่าก็คิดฮอดทุกคนเด้อเนาะคิดฮอดทุกคนสามารถเม้นเข้ามา
ขึ้นฮอดไผเดี๋ยวนี้
เล่นมาม่วนนำกันได้ทุกคนเด้อทั้งอยู่ไทยแล้วก็อยู่อเมริกาพร้อมนะทุกคนเนาะทั้งอยู่ลาวพร้อมเด้อขอบใจละลายแล้วเจอกันใหม่ใน
มามายกยกยกมา
EP หน้าไปกันแล้วบ๊ายบาย